สอนลูกเอาเงินหลักร้อยไปสร้างเงินหลักล้านค่ะ ครูเก๋ MoneyMOM นะคะ พอฟังอย่างนี้แล้วหลายๆคนจะคิดว่า โอ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไง เอาเงินหลักร้อยไปสร้างหลักล้านขนาดฉันเนี่ยมีเงินเดือนเป็นหลักพันหลักหมื่นฉันเนี่ยยังไม่สามารถมีเงินล้านได้เลยค่ะ เพราะว่าอะไรไหมคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้จักการให้เงินออมทำงานนั่นเองค่ะ ครูเก๋จะพาไปดูค่ะว่าเราเริ่มต้นจากเงินหนึ่งร้อยบาทกลายเป็นเงินหนึ่งล้านบาทได้ยังไงค่ะนี่ค่ะครูเก๋จะทำให้ดูตารางการออมเงินกราฟการออมเงินเป็นแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ได้เงินหลักล้านค่ะ โดยที่เราจะใช้เวลาทั้งหมดนี่ค่ะ สามสิบ ปี โดยที่ ห้า ปีแรกเนี่ยค่ะ เราจะเก็บเงินเดือนละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ หลังจากนั้น ห้า ปีถัดไปค่ะ เราจะเก็บเงินเดือนละ สองร้อย บาท หลังจากนั้น ห้า ปีถัดไปเราจะเก็บเงินเดือนละ ห้าร้อย บาท และเพิ่มเป็นเดือนละ สองพัน บาท และเริ่มเป็นเดือนละ ห้าพัน บาทซึ่งอันนี้เนี่ยครูเก๋เริ่มต้นจากเงินน้อยๆก่อนเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราเอาไปสอนลูกหรือว่าเรายังเด็กอยู่เนี่ยเราสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่เงินหลักร้อยเลยค่ะ เห็นไหมคะ ใช้เวลา สามสิบ ปีเรียนจบไปทำงานไม่ทันไร เรามีเงินหลักล้านแล้วค่ะ นี่ค่ะ กราฟการเติบโตของเงินจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เห็นช่วงแรกๆเนี่ยกราฟมันจะเติบโตน้อยมาก เพราะว่าเงินต้นเราเนี่ยมันไม่ได้เยอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ ปีท้ายๆเห็นเป็นต้นไปนะปีที่ สิบหกถึงสามสิบกราฟเริ่มชันเลยค่ะ เงินออมของเราเนี่ยพอมันมากขึ้นถึงจำนวนหนึ่งเนี่ยมันจะเหมือนหิมะค่ะ กลิ้งกลิ้งกลิ้งไป snowball effect ค่ะ มันจะทำให้เงินเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้น โดยทั้งหมดเนี่ยเราเก็บไป สามสิบ ปีตามแผนที่ครูเก๋บอกไปตรงนี้นะคะ เงินต้นเราจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาท รู้ไหมคะว่าปีที่ สามสิบ เห็นไหม กราฟเส้นหนึ่งล้าน เห็นไหมกราฟเส้นหนึ่งล้านอยู่เส้นนี้นะ เราเกินหนึ่งล้านแล้วนะจำนวนเงินล้านที่เราจะได้ปีที่ สามสิบ เราจะได้เป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบแปด บาทค่ะ เห็นไหมคะ จากเงิน หนึ่งร้อย บาท กลายเป็นเงิน หนึ่งล้านบาทได้ในระยะเวลา สามสิบ ปีค่ะ เพียงแค่เรารู้จักให้เงินออมทำงานค่ะ นี่ครูเก๋คิดแค่ดอกเบี้ยที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบทบต้นไปเรื่อยๆเองนะคะ แล้วถ้าสมมุติใครเนี่ยที่เริ่มจากจำนวนเงินที่มากกว่า หนึ่งร้อย บาท แล้วก็เก็บในระยะเวลาที่มากกว่านี้ หรือจำนวนเงินที่มากกว่านี้ เงินปีที่ สามสิบ แบบมันมากกว่า หนึ่งล้านไปได้เยอะๆมากๆแน่ๆเลยค่ะ เพียงแค่เรารู้จักวิธีการนำเงินออมไปทำงานแค่นั้นเองค่ะ เราก็สามารถสร้างเงินล้านบาทในชีวิตได้ไม่ยากเลยค่ะ อันนี้นะคะที่ครูเก๋มาให้ดูมันเป็นส่วนหนึ่งของคอร์สการเงินสำหรับเด็กค่ะ ชื่อว่าเด็กฉลาดด้านการเงินหรือว่า Money Smart for Kids ค่ะ อันนี้เป็นเพื่อให้เด็กๆ เด็กๆมีความรู้พื้นฐานทางด้านการเงินที่ดีที่ถูกต้องแล้วก็รู้จักออมเงินใช้เงินเป็นตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ซึ่งคอร์สนี้ค่ะครูเก๋มีคู่มือการเรียนการสอนให้หนึ่งเล่มแล้วก็อีกหนึ่งเล่มเนี่ยเป็นคู่มือการสร้างนิสัยเศรษฐีค่ะ อันนี้คู่มือการเรียนการสอนแล้วก็เป็นคู่มือ คู่มือการเรียนการสอนแล้วก็เป็นคู่มือในการเป็นสมุดสร้างนิสัยเศรษฐีพร้อม tracking อันนี้ให้ด้วยเพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยสร้างนิสัยการใช้เงินการออมเงินและการนำเงินไปทำงานได้อย่างถูกต้องพร้อมมีตารางออมเงินล้านออมเงินสิบล้านบาทให้ทุกคนเลยค่ะไปทำตามได้ซึ่งอันนี้นะคะถ้าเกิดใครสนใจ inbox มาได้เลยค่ะ